พี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะเฮามาพ้อกับคนดังเฮาบ่เคยได้ถ่ายคนดังสักทีเลยใด
สวัสดีครับ
<laughs> เขาว่าช่องนี้บ่คือหมู่มันเป็นหยังเกาะ
แม่นครับ ไอ้ มุมกล้องมันนั่น <laughs> มุมกล้องอันไม่เหมือนใคร
<laughs> เงือกขึ้นหาเขาบ่พ้อว่าซั่นเถาะ
แม่น
<laughs>
นี่แหละ
เออเพิ่นเห็นบ่พี่น้องเลากำลังลงคลิปเดะ
ครับผม
เออคราวเดียว2อาทิตย์เลาคนติดตามเลาตั้ง
อู้2 อาทิตย์ว่าซั่น
เกือบ 20,000 พู้นเด้อ ฮ้วย2อาทิตย์ก็2อาทิตย์โลดเป็นหยัง
ครับผม2 อาทิตย์ก็2 อาทิตย์
<laughs>
อาทิตย์เดียวก็ได้ครับ
เออนั่นน่ะเอออาทิตย์เดียวคนเบิ่งเออคนติดตามเลา20,000พู้นเดะ
แม่นบ่ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ปาดโธ่ เฮ็ดบ่ได้คือเลาเดะ กำลังขะมักเขม้นเลยทีเดียว
ครับผม
อืม คู่หูคู่หาไปไส
คู่หูคู่หาอยู่ในห้องประชุมครับ
ติ คือบ่ไปนำเขา
ชาร์จแบตแบตเบิดครับ
ตายแล้วบัด
ชาร์จแบตแบตเบิดครับ
เออ อุ๊ยหาซื้อแบตสำรองตั่ว
นะครับ
อืม อันนั้นก็ คักอยู่ เบิ่งหน้าติล่ะ คักอยู่ดอก อืม เทิงเคาะเทิงหยังก็สะก็ว่าไป
เว้าอยู่ผู้เดียวมับๆอยู่
อือ
ว่ามันเล่น
อีหลี
ของ
เออ
เดี๋ยวผมโปรเที่ยง
จริงใจโอ้จริงจังกับ
จริงใจจริงจังมาก
อันนี้เออจริงจังมากเลยเดะเขา เดี๋ยวเจ้าบ่ไปเข้าห้องอันนี้นำเขาติเดียว
บ่ครับ
อืม ขี้คร้านพะนะ คือว่าดีแท้
คำเดียวเลยครับ
อืมคำเดียวเออเอา เจ้าเสียบกับหัวอันใดอยู่นี่โอ้
นี่ครับหัวขาว
เนาะข้อยก็สิถ่ายคือเจ้าแล้วล่ะ เห็นแต่หัวโขโลนี่
โอ้โห
อืม
มีคน
เบิ่งพี่น้องเอ๊ยเบิ่งท่านั่งเลาก็บ่คือหมู่เดะเลานั่งจั่งซี้ได้ก็แม่น ไทเรานี่นั่งบ่ได้เดะนี่ปวดขาปวดแข้ง
ปวดขาปวดแข้ง
เออๆปวดขาปวดแข้ง
ปวดขาปวดแข้ง
เออล่ะ
คือกัน
อีหลีเออ เบิ่งแหน่ล่ะ
เสียงหัวเสียงหัวไหม
<laughs> บ่อีหลีเดะคนเราเฮ็ดคือเลาบ่ได้เดะ มันบ่ปวดขาเลยแม่นบ่
บ่ครับ
บ่เอาตั่งบ่เอาเก้าอี้เก้าออกเลยแม่นบ่
ครับแม่นก็ธรรมดาครับ
แม่นบ่ เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งสิหยับ ออกให้เบิ่งคักคักเบิ่งติล่ะ เลาเอาขาสองอันค้ำกันแหม
นั่งสิครับ
จักหน่อยมันสิบ่ตดออกติ
บ่
<laughs>
ใจม่วน
<laughs> หมอลำจำท่า
<laughs>
เพื่อน
เนื้อหาสาระบ่มี เน้นฮา
ฮาอย่างเดียว
แค่นี้ก็ห้าแล้ว
<laughs> เออสายฮาอย่างเดียวเดะช่องนี้
แม่นครับ ฮาอย่างเดียว
อันนี้สายฮาแต่ว่าอันนี้สายยิ้มอย่างเดียวผู้ใดด่าก็ยิ้มใส่อย่างเดียว
แม่น
จักเครียดจักเครียด
<chuckles>
บ่
จักผมเป็นแนวใดหมอนี่แต่
เคยเครียดนำเขาบ่ว่าซั่นเถาะ
เครียด
เคยเครียดนำบ่ บ่บ่เคยเครียด
อืม แม่นบ่
ส่วนมาก อันถามว่าเคยไห้บ่ก็เคยเรื่องปกติเรื่องไห้อะ
ติ เป็นเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งไห้
แม่น เอ้ามันก็ไห้ยามไห้เราก็ไห้แบบบ่มีไห้แบบจั่งซี้
<laughs>
บ่แม่นเรื่องแบบนั้นดอกก็คือคล้ายๆว่าเขาบ่แม่นว่าเขามาแกล้งมาหยังเดะ
ติ
อาจสิไห้บ่แม่น
อยู่ซื่อก็ไห้ฮ่าไห้กากงากขึ้นเลยเนี่ย
บ่แล้ว
<laughs>
ต้องจำใจดีสอง
แม่น
อีหลี <laughs> เห็นบ่เลาก็หัวนำหนูเดะ
เอ้า เครียดๆไปอยู่นำหมอเนาะบ่เครียดเด้
อืม
<chuckles>
เออ
บ่
ถ้าไปหาบักง้อน่ะจั่งเครียดง้อมันแสดงออกหน้าออก
เออ
หมอนี่บ่รู้ดอกมันเครียดนำผมแนวใด
แม่น
บ่
แม่ฮ้ายยามเฮ็ดผิดก็บ่มีนั่นแต่บักนั้นแสดงออกเลยถ้าฮ้าย
เออ
คิดฮอดแต่พ่อใหญ่กานต์ชัยนี่ล่ะ
เออ เนาะ
แม่น
มามื้อใดบุยายไลขาโค้ง
ยังว่าอยู่
อืม
นานมาก็
<chuckles>
เนี่ยบ่อีกแล้ว
บ่ ว่าสิสอเรื่องไห้หั้นนะ
อ๋อ
<chuckles> มันก็เลยเลยไปจ้อย
อยู่ไสล่ะ
อืม มันก็เลยมาพี้ล่ะ โอ๊ย บ่เป็นตาแล้วง่ายดอกพี่น้องเอ๊ย
แม่นบ่ครับแม่นแล้วครับ
เออจิ้มกลับไปกลับมา กลับมากลับไปอยู่พอปานนี้ จิ้มไปจิ้มมาเสียซ้ำ <chuckles> บ่มีหยัง
<laughs> กินข้าวกับหยังเอื้อย
ฮะ
กินข้าวกับหยังครับ
กินข้าวกับตำบักหุ่งพู้นแหล้ว เออ
ยอดเลยขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบชีวิตนี้ขาดปลาแดกไม่ได้เลย
แม่นคือตำบักหุ่งคืออาหารหลักแล้ว
อีหลี แม่น
อีหลี
เออ ต้องมีตอนด้วยนะ ต้องมีตอนฉีกด้วยนะ
ตอนฉีกอ๋อแต่ผมกินไม่เป็นนะตอนฉีก
อืม <chuckles> ฉีกตอน
กินบ่เป็นเลยอีหลีเอื้อย
อย่าว่า
อีหลีแต่ว่าถามว่ากินกับตำบักหุ่งผมกินอยู่แต่ว่าให้ผมมาจ้ำผมบ่กิน
อ้าวเหรอ
แม่น
แปลว่าลูกทุ่งบ่แท้ตั่วหนิ
ก็แม่นบ่ก็ว่าได้ <chuckles>
<chuckles> อันนี้ลูกทุ่งอะ
สวัสดีครับแม่แก้มสวัสดีครับแม่อยู่ที่เราครับ
สวัสดีค่ะโอ๊ยได้หยังมาฝากน้อ
ฝากกระป๋องไว้ให้พ่อโจนะครับ
โอ
ฝากก้ระป๋องไว้
โอ้
เพิ่นได้บักค้อ
ให้พ่อโจนี่ครับ
ของมักบอสครับ
มาฝากบอสอีกแล้ว
กำลังสิเดินทางก่อนสิกลับกรุงเทพพอดีครับ
โอ้
ผมมาจากบลบือก็เลยสิขึ้นกรุงเทพ
อืม จ้ะ ก็เลย
ก็เลย
มาแวะก่อนแม่นบ่
ครับก็เลยแวะมันทางผ่านพอดีไหมครับก็เลยแวะเอาของมาฝากบอสโจไปครับ
จ้ะ อือ ๆ
สวัสดีพี่น้องคุณตะกุครับ
ครับผม
ยาวไป
คุณลาพอดี
<chuckles>
พอกันทั่ว
แม่น
กรุงเทพสาวน้อยแล้วเพื่อนโชว์
ครับ
ไอ้คิวเนี่ยกรุงเทพมือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่7
วันที่7อยู่สนามตะวันหน้าบ่
แปดมั้งมันไล่ไปซะเพียบ่รู้ว่ามื้อใดเนี่ย
7คือว่าชัยภูมิ
วันที่5ชัยภูมิบ่แม่นบ่แม่นบ่
หาชัยภูมิหกโคราชเจ็ด
งานมื้อแรกชัยภูมิว่าจั่งซี้ล่ะเปิดวงแล้ว
ระยองแปดเก้าพู้นล่ะประมาณ10กว่าพู้นล่ะ10พู้นล่ะเป็นต้นไป
เอาขายบัตรขายบัตรสาวน้อยลำเพลินโชว์ดู
วันที่8น่าจะอยู่ตะวันนาบ่
อะไรครับ
แม่นบ่
ขายบัตรสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาเก่งใช่ไหม
เออเว้าบ่เก่งเพิ่นก็ฟังคือเก่าล่ะ
มาครับ วันที่29โอ้ยวันที่31สิงหา
<laughs> 29
วันที่ 31 สิงหา
เราดูนะครับพี่น้องคิวแรกของกทม
อา
สาวน้อยเพชรลำเพลิน
สนามไหนนะครับ ที่
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ก็จะคอมเมนต์ได้นะครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์มาบัตร129 บาท อยู่ที่สนามสารกลาง
สนาม
บ้านแพะสนามบอล
<laughs>
โลโกผิดผิดใจ
เออ
ไอ้แล้วสมัครเลยไอ้แล้วจำเลย
<laughs>
บ่แม่น
เออๆมันบ่มีหม้องผิดเราเว้าไป
โอเค
<laughs>
โอ้
แม่
เอื้อยขายเลย
เจ้าเชื่อหนูบ่
มันเขียวมันสิสักเด้
เอื้อยขายแบบเอื้อยขายเลย
<laughs> บ่เป็นตาไกลแม่นบ่
เขียวสิสักบ่ได้ลูก
<chuckles> เออ วันที่31
สิงหาคม
เออ
อยู่ที่สนาม
เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เปิดยังก็เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ
อยู่ที่สนาม
สนาม
กีฬาสารคามบ้านแพงครับ
<giggles> เออๆเว้าไป
ไปได้ไปได้ไปได้เออ
เออ
มาครับถ้าผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด
เออๆๆ
บัตร129 บาท
เออหน้างานเท่าไรคะ
หน้างาน
130บาท
130 บาทครับมานะครับมาให้กำลังใจกันครับพี่น้องคันมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรครับ
เออนั่น จ้ะ
กำลังใจคือสิ่งสำคัญครับผม
อุ๊ยแหน่แม่เว้ย8รอบจั่งได้เที่ยหนึ่ง Take cut take cut take cut
เค
ไปแล้วครับพี่ครับไปแล้วครับพี่ครับ
<chuckles> เดินทางปลอดภัยจ้ะอ้ายขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับกรุงเทพนะครับผม
<laughs>
หยังล่ะ
ครับ
ฮักกันกันหยังลูก
ฮักกันก็บอกกันด้วยล่ะ
<laughs>
อยู่เลยน้ำหมอ
<laughs>
หัวดี
อยู่ได้นำหมอ หมอลำ
อยู่เลยน้ำนั่นล่ะ
หมอหยัง
เขาเปิดวงแล้วสิอยู่ผู้เดียวกัน
มึงสิคิดฮอดเด้อบัดทีนี้
เอาอีหลีเด้อบ่
สิคิดฮอดหมู่
คือสิคิดฮอดแม่ว่าบ่แม่สินั่งขอหมอให้ผู้เดียวจังซี่ล่ะบัด
<laughs> อันไทนี่บ่ปานใดเดะแม่ เพราะว่าเขาไปพ้อคนมากหน้าหลายตาเดะ
แม่นี่แหล้ว
แต่ว่าแม่อยู่หม้องเก่านี่แหม
มามื้อที่แล้วยังนั่งคือจังคนอยู่นี่นั่งสมองอยู่
<chuckles> ส่องทางติผู้นั้นผู้นี้สิมาบ่ว่าติ
มามื้อที่แล้วได้นอนผู้เดียวเลยเนาะในเรือนหลังนี้
<chuckles> มาเฝ้าเรือนเนาะบ่มีผู้อยู่
แท้แล้ว
เพิ่นไปงานเบิด โอ๊ยเมื่อยเจ็บท้องแล้วล่ะ เออ เอาปิดคลิป คลิปตัวเองเดะนี่
เอื้อยปิดแล้วเนาะ
อ้าว
เอาช่องเอื้อยเนาะ
เอาติ
แม่น
เอาล่ะค่ะพี่น้อง <chuckles> เซาแกล้งแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ